สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณนานะคะ ยังไม่ลืมกันนะคะเด็กๆ วันนี้คุณนาจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้คุณนาจะขึ้นเรื่องชีวิตใหม่นะคะเด็กๆ เรามาดูได้ว่าชีวิตใหม่มันเกี่ยวกับอะไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาต่อไปนะคะเด็กๆ เราต้องมารู้ก่อนว่าจุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อเราเรียนแล้วเราได้อะไรนะคะ นักเรียนสามารถอ่านคำและออกเสียงคำใหม่ในบทเรียนได้ถูกต้อง นักเรียนสามารถอ่านคำและสะกดคำที่อ่านได้ถูกต้อง นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน และส่งงานตรงเวลาตามเวลาที่กำหนดนะคะ นี่คือจุดประสงค์นะคะ ที่เด็กๆเมื่อเรียนแล้วเด็กๆจะได้นะคะ ชีวิตใหม่นะคะ เรื่องชีวิตใหม่อยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าเจ็ดสิบสองนะคะเด็กๆ หนังสือภาษาพาทีหน้าเจ็ดสิบสอง เปิดกันหรือยัง เปิดกันแล้วดูเลยนะคะ ตอนสายๆขบวนช้างมาถึงจุดนัดพบที่หมู่บ้านชายป่า ลุงวันพี่ชายของควานโพขับรถมารับใบโบกใบบัว ไปส่งที่ปางช้างหลวง ก่อนส่วนช้างเชือกอื่นๆรออยู่ที่นี่ ภูผาและน้ำใสขอเล่นกับเพื่อนช้างก่อนขึ้นรถ เมื่อนั่งรถแล้วทั้งช้างทั้งคนยังคงเล่นกันอย่างสนุกสนาน ภูผารู้สึกสบายใจขึ้น เมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ ถ้าคิดถึงเมื่อไหร่ก็มาเยี่ยมกันได้ ที่ปางช้างหลวงเจ้าหน้าที่รู้จักดาราช้างน้อย คู่นี้ดี ตั้งแต่แสดงงานช้างที่จังหวัด ก่อนจะเดินทางเข้าโรงเรียนใบโบกและใบบัว ใช้งวงกอดภูผา เด็กๆนะคะ นี่ภูผากับน้ำใสก็ไปส่งใบโบกกับใบบัวแล้วนะคะ เรามาต่อหน้าเจ็ดสิบสามเลยนะคะ เปิดหนังสือภาษาพาทีหน้าเจ็ดสิบสามนะคะ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วไปเลยนะคะ แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆตามเจ้าหน้าที่ไป หันมามอง ไม่ชูงวง ไม่โบกหู และไม่แกว่งหาง ไม่ร้องเอิกเอิกแอ๊กแอ๊ก มีแต่เสียงโอ๊กเป๊กและกรุ้งกริ้งเท่านั้น ลุงวันเข้าใจว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไร จึงหันมาชวน ไป ไป เที่ยวในเมืองกัน ไปดูอะไรสนุกสนุก หาอะไรอร่อยๆ กินกันดีกว่า ไป ไป ขึ้นรถ ผู้ใหญ่ขอแวะไปทำธุระที่ธนาคารก่อน เด็กๆตื่นเต้นมาก เพราะไม่เคยไป ในธนาคารเย็นเฉียบ เพราะมีเครื่องปรับอากาศ พ่อของเด็กๆทั้งสองคนหยิบบัตรแข็งสอดเข้าไปในตู้ กดปุ่มนู้นปุ่มนี้ เด็กๆทายนะคะว่าไอ้ใบบัตรแข็งๆเนี่ยที่เอาไปสอดในตู้เนี่ยมันคืออะไร พาทีหน้าเจ็ดสิบสี่กันนะคะเด็กๆเปิดหนังสือภาษาพาทีหน้าเจ็ดสิบสี่นะคะ เดี๋ยวเดียวได้เงินออกมาเด็กๆอยากรู้ว่าเงินออกมาได้อย่างไรทุกคนอยากกินก๋วยเตี๋ยวเพราะนานๆจะได้มีโอกาสกินของชอบผู้ใหญ่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำภูผาสั่งบะหมี่แห้งแต่น้ำใสสั่งเย็นตาโฟแล้วบอกว่าดีนะ ได้กินผักบุ้ง มีวิตามินเอด้วยตาจะได้หวานไง แล้วทำท่าตาหวานทุกคนเลย ได้หัวเราะกัน มื้อนี้พ่อของภูผาขอเป็นเจ้ามือเจ้ามือคืออะไรคะ เจ้ามือคือคนจ่ายตังไงคะนี่ค่ะนี่ค่ะเจ้ามือจ่ายทั้งหมดเลย นะคะคนเจ้ามือ เจ็ดสิบสี่ไปแล้วเด็กๆเปิดหน้าเจ็ดสิบห้านะคะ หน้าเจ็ดสิบห้านะคะ พ่อของน้ำใสไม่ยอมน้อยหน้าพาทุกคนไปเลี้ยงไอศกรีมที่ร้านใกล้ๆไอศกรีมมีทั้งหลายรสทั้งรสทุเรียนกะทิมะพร้าวอ่อนมะม่วงและส้มใครอยากกินอะไรสั่งเอง พอชิมคำแรกภูผาพูดขึ้นว่า อร่อยกว่าน้ำแข็งกดนะน้ำใสนะ น้ำใสพยักหน้าเห็นด้วยแล้วสั่งเพิ่มอีก คนละถ้วยภูผาและน้ำใสขอไปร้านหนังสือเพื่อซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบ ทั้งสองคนใช้เวลาเอาเด็กๆเปิดหน้าเจ็ดสิบหกรอเลยค่ะ เจ็ดสิบหกนะคะเด็กๆหนังสือภาษาพาทีหน้าเจ็ดสิบหกเมื่อกี้ทั้งสองคนไปทำอะไรเขาใช้เวลาเลือกหนังสืออยู่นานต่างคน ต่างซื้อหนังสือไม่ซ้ำกันจะได้แลกกันอ่าน หมดเวลาแล้วลุงวันต้องขับรถไปส่งน้องชายและควานมิ่งที่จุดพักช้างเพื่อจะได้เดินทางไปทำงานต่อส่วนเด็กๆต้องค้างคืนที่บ้านลุงวัน เพราะวันรุ่งขึ้นลุงวันจะ จึงจะไปส่งเด็กๆกลับบ้านได้ ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ภูผา และน้ำใส ก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันเห็นไหมคะ เมื่อเด็กๆได้เข้าเรียนช้างซึ่งเป็นสัตว์ก็ได้เข้าไปเรียนเรียนรู้ชีวิตเรียนการแสดงเหมือนสัตว์หลายๆชนิดนะคะที่เขาต้องเข้าไปเรียนรู้เหมือนกัน บ้างคะเด็กๆชีวิตใหม่ เป็นชีวิตใหม่ของใคร เด็กๆอ่านเนื้อหาแล้วถ้ายังอ่านไม่ทันเด็กๆก็กลับไปอ่านนะคะแล้วครูนาก็มีแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจให้เด็กๆนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษาหน้า สี่สิบสาม ถึง สี่สิบหก นะคะ เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้ชัดเจนสวยงามถูกต้อง ส่งในไลน์กลุ่มอัลบั้มวิชาภาษาไทยนะคะ หน้า สี่สิบสาม เขาก็มีคำสั่งบอกว่าตอบคำถามต่อไปนี้จากเรื่องชีวิตใหม่ ใครขับรถมารับใบโบกและใบบัว เด็กๆก็ตอบนะคะ ตอบตรงนี้ใส่ใบ ใครขับรถ มารับใบโบกใบบัวไปส่งที่ไหน เออ เมื่อกี้ใครมารับแล้วไปส่งที่ไหน ทำไมเจ้าหน้าที่ของช้างจึงรู้จักใบโบกและใบบัว อ้าว ตอบไปนะคะ ผู้ใหญ่ไปเบิกเงินที่ไหน เอาตอบไปนะคะ เขียนให้สวยงาม อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นด้วยนะคะ เด็กๆเสร็จแล้ว ต่อหน้า สี่สิบสี่ นะคะ เด็กๆ ภูผาและน้ำใสไปซื้ออะไรที่ไหน ภูผาและน้ำใสไปซื้ออะไรและอะไรที่ไหนนะคะ เด็กๆเขียนตอบนะคะ ต่อไปข้อสองใหญ่เขียน หมายเลขหน้าข้อความเรียงตามลำดับเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่อง อันไหนมาก่อน สมมุติว่า สมมุตินะคะ ภูผา รู้สึกสบายใจขึ้น ให้เขียนเป็นเลขไทยนะคะ เด็กๆเรียงตามลำดับเนื้อเรื่องที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้นะคะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า มีห้าข้อ อันไหนมาก่อนให้ใส่เลขนะคะ อย่าลืมนะคะ เลขไทยนะคะ สี่เสร็จแล้วต่อหน้า สี่สิบห้า นะคะ เด็กๆทักษะภาษาหน้า สี่สิบห้า คำสั่งคือดูภาพแล้วเติมคำในช่องว่าง ผู้ใหญ่สามคนเนี่ยคือใครบ้าง มีชื่อนะคะ ใส่ลงไป เด็กสองคนคือใครบ้าง ก๋วยเตี๋ยวที่ผู้ใหญ่สั่งคืออะไร ก๋วยเตี๋ยวที่เด็กสั่งคืออะไรนะคะ เขียนให้สวยงามชัดเจนถูกต้อง อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เด็กๆ หน้าสุดท้ายแล้วในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เด็กๆ หน้า สี่สิบหก สี่สิบหก นะคะ ในหนังสือทักษะภาษานะคะ เขียนชื่อรสไอศครีมที่กำหนดลงในช่องว่างและเขียนชื่อ รสที่ ชอบเพราะ อะไร ใส่เหตุผลด้วย มีคำว่าทุเรียน น้อยหน่ามะม่วง ส้ม กะทิ มะพร้าวอ่อน นักเรียนก็เอาชื่อพวกนี้นะคะ มาใส่ในนี้ให้ช่องว่างให้ครบ แล้วฉันชอบไอศครีมรส หมายถึงเด็กนะคะ ชอบไอศครีมรสอะไร เขียนลงไป เพราะอะไร เหตุผลเพราะอะไร เช่น ชอบรสทุเรียน เขียนทุเรียนลงไป เพราะอะไร อร่อย หอมหวาน อะไรก็ว่าไปนะคะ เด็กๆ แล้วแต่ที่นักเรียนชอบนะ แล้วนะคะเด็กๆในคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าเด็กๆคงจำเนื้อหาตั้งแต่บทที่หนึ่งได้นะคะ เพราะในหนังสือภาษาพาทีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองเนี่ย ในเนื้อเรื่องของแต่ละบทจะมีความ ติดต่อกัน ถ้าจะพูดง่ายๆคือเหมือนซีรีส์นะคะเด็กๆนิยมใช้คำว่าซีรีส์ใช่ไหมคะซีรีส์เกาหลีเด็กๆก็ชอบซีรีส์จีนซีรีส์ไทยก็เยอะมันจะเป็นเนื้อหาต่อๆๆๆๆๆกันมา จนสุดท้ายเราก็จะรู้ว่าเรื่องราวมันดำเนิน จากตรงไหน แล้วจบตรงไหนนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะกลับไปทบทวนความรู้ด้วยดูแลตนเองเยอะๆนะคะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ